แล้วก็เปลี่ยนน้ำชีวิตอย่างพวกผมเป็นนักอบรมเนี่ยเราก็ต้องมีการเปลี่ยนน้ำรินน้ำโดยเราก็จะมีถ้วยสำรองอยู่ พอวันนี้เราอาจจะใส่น้ำสีเขียว พรุ่งนี้เราจะต้องเป็นสีแดงเราก็เทน้ำสีเขียวออกแล้วก็เอาน้ำสีแดงใส่ตัวเรา เหมือนกันครับวันนี้มาเป็นวิทยากรถ้าอบรมเรื่องทำกิจกรรมเราก็ต้องปรับตัวเองให้เป็นนักกิจกรรม วันนี้ ผมไป คุยกับรัฐมนตรีถ้าไปในฐานะผู้ติดตามรัฐมนตรีผมก็ทำฐานะของการเป็นผู้รับใช้ก็ต้องเติมน้ำในฐานะผู้รับใช้แต่ถ้าผมไปในฐานะที่ปรึกษาและรัฐมนตรีขอความช่วยเหลือผม ผมก็ต้องไปในฐานะของผู้ทรงคุณวุฒิต้องเอาความรู้ใส่ตัวเตรียมไปเพื่อที่จะให้คำปรึกษาเขาให้ได้ ว่าเขาจะยุบสภาแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาเป็นรัฐมนตรีได้หรือด้วยวิธีไหนจะต้องย้ายพรรคไหมนะหรือเขาควรจะวางแผนไปสู่กระทรวงไหนเขาควรจะร่วมทุนกับพรรคใดดีเพราะเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนสีไปเลยนี่ผมก็จะต้องถ่ายน้ำ อย่างอื่นออกแล้วก็เอาน้ำเกี่ยวเรื่องการเมืองใส่เข้ามา นี่ถามมีคนถามว่าเอ๊ะสมองเราถ่ายไปถ่ายมาแล้วความเป็นตัวตนเราอยู่ที่ไหนความเป็นตัวตนก็คือความเป็นแก้วของเราที่เราอยู่นี่ไง แต่เราเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในแก้ว เหมือนกับจานเนี่ย จานหนึ่งจานที่เรามีอยู่เราจะทำจานอันนี้ให้มันเป็นประโยชน์อะไรเกิดขึ้นได้ นั่นก็หมายความว่าคนที่คิดจะใช้จานใบเนี้ย จะใช้ให้มันเกิดประโยชน์อะไร ใช้ขว้างหัว